ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon's Friends เจ็ดเก้าหกห้ากันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อรู้นะฮะทุกคน ก็จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับลุยกันเล
Here we go!
ย
ไปเข้านี้เข้านี้เข้านี้นี่อ่ะไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้นี่รอกัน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 
กับ แล้ว
รอให้มันเหลือประมาณ ให้เหลือประมาณสามวิ
โอเค ตอนนี้นะครับผมอยู่กับไอไอพูดไอไอเพื่อนรักนะแล้ว
สาม
สามเขาเลยเขาเลย โอเค เรียบร้อย เขาบอกว่า get into the car สยามบอยซี่รอนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการอยู่บนรถแล้วนะฮะ ตอนนี้
อืม
ช่วงเวลา
ว่า
ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาเออเย็น
ใครภาค
ตอนนี้
ใครภาคพ่อ
กูพาเก่ง
ตอนนี้
เอาละลูก
ตอนนี้ขณะขณะนี้เป็นเวลาหกโมงเย็น
ถึงแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะ อ้าวไปทำการขยะก่อนเลย
โอ้พ่อ
เพราะ
โอ้พ่อทำไมทำไมขยะเยอะจังเลย
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
ปิดประตูเด็ด
ก็แค่นั่งดูภาพโมนาลิซาเพลินๆกับ นั่งดูทีวีไปยึดเยินนะ
พ่อทำไมพ่อไม่เคยทิ้งขยะเลยอ่ะ
เออแล้วแต่พ่อวันนี้ก่อนนะ
ดีดีเปเป้ครับ เปเป้
โอเค เปเป้นั่งฟังไปก่อนก็แล้วกัน
ถ้ามันบอกว่าจะเล่นด้วยนี่มันจะเฮี้ยมากเลยนะ พวกกูต้องออกแล้วเข้ามา
หาผีกัน
ตอนนี้เราต้องไปเตรียมหมี่ให้พ่อกิน
โอเค เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยบอกอีกที
พวกกูเป็นคนใช้ปะเนี่ย
เออเหมือนเราเป็นคนใช้เลยตั้งแต่เราเดิน ตั้งแต่เรามา ตั้งแต่เรามาทำเก็บขยะให้พ่อแล้ว พ่อครับทำไมไม่เก็บทำไมให้พวกเราเก็บขยะล่ะครับ
เราต้อง
พ่อก็ไม่รู้พ่อขี้
ตอนนี้เราต้องไปทำบะหมี่ให้พ่อกินนะ
แก็บ ลูกทำให้พ่อไม่ได้หรอฮะ เออไออาร์ลูกทำให้พ่อไม่ได้หรอวะ เออ เยี่ยม
เราต้องเราต้องเอาไอ้นี่ด้วย เราต้องเอา noodle เราต้องเอา noodle ของตัวเองด้วย
โอ้ มีล้ำยัน โอเค พ่อครับ อร่อยไหมครับ อร่อยมากลูก ลูกทำ
วางอาหารไอ้
ดีมาก
วางอะใครแดกวะ
วางไงวะ
โอ้ยแป๊บนึง
พ่อมึงแดก
ไม่รู้ นี่แต่พอไม่มีผีนะคุณ ตูนี้มันล็อก
ไม่ไม่ใช่ไปเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับพ่อเราไปทำงานดึกใช่ไหม
สงสัยเรา
แล้วพ่อ
ทำงานดึก
นี่เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว
อ๋อเหรอ ต่อมา
นั่งนั่งนั่ง
นั่งไงวะ
มึงไปทำอาหารแล้วมาวางบนโต๊ะดิเฮีย
ก็ไม่รู้เนาะ
มึงอย่าแดกกันพอ
เอา
อย่าตัดหน้ากันก็พอ มาวางเอาไว้
เดี๋ยวกูทำก่อน
แดกทำเพื่อ ทำไมได้เนี่ยทำไม
เออ
เราต้องนั่งเลยเราต้องนั่งเลย
เรียบร้อย
มาวางมาวางใกล้ๆมาวางใกล้ๆดี พุทธโดวางอย่าแดก
ทำไม อ้าวข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่าง
สวย หาทุกอย่างอยากกินจริงควาง
ดีมากนะจ๋าสงสารดาบาเด็กที่จนยาก ขอบคุณครับ เย็น
เย้ refill the generator ที่ไหนวะ
เวลาสองทุ่มแล้ว
บอกว่าพวกมึงเป็น
เราต้อง refill เราต้อง refill the generator
โอเค
สวย ไม่ต้องละครับพ่อ
พอครับอ้าวลูกเลิกลูกเลิกมานี่หน่อย
ฉันสงสัยว่า
โอ้ยเหี้ยพ่อ
พอประตูข้างนอกอ่ะ
คุณพ่อ แกเป็นไข้ คุณพ่อ
พ่อจะรอไปข้างนอกกูเช็คกัน
มาทำอ๋อพ่อจะออกไปข้างเช็คข้างนอก
แล้ว แล้วคุณพ่อตรงไหนอะ
ครับพ่อ
เขาบอกว่าเราสามารถ
พวกแกดูทีวีไปก่อนแล้วกัน
นอนที่พ่ออยู่ข้างนอกได้โอเคมาดูทีวีกันเถอะ
ดูทีวีดูทีวีเฮีย
เราจะ ได้ดูช่องตุนเฟยกันไหม
แต่จำไว้ด้วยนะ
เออช่องเขาสนุกดีว่ะแม่งแค่หลักร้อยไป
ไปนอน อุ้ยแต่พ่อบอกให้เรานอนตอนสี่ทุ่มอ่ะ
เออว่ะนี่กี่นี่สามทุ่มแล้วนะเว้ยเฮ้ยเขาบอกว่าแม่ง
ไอ้เชี่ยแม่ง หรือจะให้พ่อโกรธ
เออ พ่อไปกด
ไม่ได้แล้ว
ไอ้ไอ้ขวานเรามาดูช่องตูนเฟยกันก่อนดีกว่าไหมช่องนี้เขา
ไม่นอนแล้ว แล้วไอ้
ไหม
เฮียสามทุ่มแล้วสัตว์ไปนอน
เออว่ะไป
เขาบอกให้เราไปห้องนอนข้างบน
เนี่ย
โอเคคนละเตียงเว้ย กูนั่งใกล้คอม
เนาะ ไม่ปิดประตูกันไปสัตว์
เขาบอกให้ปิดแอร์
เปิดแอร์ เปิดแอร์ดิ
ปิดประตู
โอเคเปิดแอร์เปิดแอร์
ปิดไฟในบ้าน
เออ
ปิดไฟในบ้านให้หมด
ไปไปปิดดิ
ไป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  ไอ้เหี้ยเขาไปแอบแอบไปแอบกู
โอ้ย
ไป
เหี้ย
ไอ้ขวัญ
ไอ้เหี้ยกูไม่กูไม่กล้าเลย มันไม่ใช่ผีมันเป็นตัวอะไรมาสิงพ่อแล้วไม่รู้
กูวิ่ง
เราก็ปิดหมดแล้วนี่หว่า
เฮ้ย stamina หมด
อันนี้ไงในห้องมามานอนนอนนอน
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
นี่ตาบอดไอ้สัส มามานอนมานอน
นับหนึ่ง
มึงอย่ากดชิปค้างดิไอ้เหี้ย
ไป
มึงปล่อยปล่อยบ้างไอ้สัส
โอเค ไป ขึ้น
นอนกันเถอะ
นอน
อ้าวพวกกูก็ปิดไฟหมดแล้ว
สวัสดีครับเพื่อน
ฮะ
อ้าวพวกกูก็ปิดไฟหมดแล้วไม่ใช่ปะ
โอ้ยนี่เอง เขาอาจจะเป็นไฟหลังบ้านหรือเปล่า
เออว่ะ
เออว่ะไปดิไปดิ
แต่เพิ่งอย่าเพิ่งปิดกันนะเว้ยไม่งั้น มึงเต็มตัววิ่งนะเว้ย ดูดิ
ก็ปิดแล้ว
ถ้าพร้อมอะไรขึ้นมาเรารีบวิ่งเลยนะ
อ๋อ ห้องน้ำไง ตรงเนี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยห้องน้ำปิดดิ
พี่ไอ อยู่บนห้อง
โอ้ย
ก็ปิดอ่านี่ปิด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 สวยไปนอน นอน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 
นอนเพื่อนเร็วมานอนกันเร็วเดี๋ยวเรากระโดดบนเตียงนะไอ้ขวัญมันกระโดดบนเตียงดิ
เอ้า ขังตัวเองเพื่อ
เออ
เอาเหลืออะไรอีกเนี่ย ไอ้
เอา
ไปอีกรอบดิ
ไปดิไปกันหมดแหละ ไปเปิดไฟให้หมดทางบ้านเลย
เนี่ยเรา ปิดไฟกันอีกแล้วเนี่ย
ไป ว่าปิดหมดแล้วนะ มันลองเช็คห้องนี้ดิ
อันนั้นเปิดไม่ได้
ไฟพ่อป่ะ
เปิดไฟดิ
ว่า นี่ไงลงรถไม่ปิด
สัตว์
ไป
แม่ปิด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 วิ่ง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 
วิ่งห้อง
วิ่งไปดีอะ
วายวายวายโอ้ยก็ไม่ทัน
เรียบร้อยอ้าวไอสัตว์เปิดไฟ
เอส
ไปเปิด ไอ้เหี้ยไม่เปิดด้านล่างอีกไอสัตว์ไปต้องไปเปิดทีวีล่างนั่นเลย
เราเปิด ที่ข้างล่างอ่ะ โดยให้ใช้
อะไร
สี่ทุ่มสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้ว
รีโมทบนโต๊ะอ่ะ
ทุกคนสี่ทุ่มแล้ว
เขาบอกให้เราเปิด เขาบอกให้เราเปิด อะไรอีก
เจ็ดแปดต้องลงไป
เออว่ะ
เขาบอกให้เราเปิดทีข้างล่างให้ใช้รีโมทอ่ะ
เพราะฉะนั้นกูจะฟังเพลงแล้วกันไม่กูจะร้องเพลงให้พวกมึงฟัง
มาไปกันเถอะ
นอนอ้าวทำไมกูเดินไม่ได้นอนได้แล้วเดี๋ยวพวกนี้เขากลับ เขาก็กลับ
โอเคเปิดแล้ว ข่าวใหม่อาชิเมน
คือ เอาเหรอ
เอาล่ะพวกเรา
อุ๊ย
นี่คือ เอฟ
ข้อความ
นี่คือ
บีไอ
นี้มาจาก
เมสเสจ
ไอ
อะไร
ชายปริศนา
ไปละ
ที่มาหลอกหลอนหน้าบ้านของคุณ
ไม่อายไปดิ
รูปร่างของเขา อ๋อรู้แล้ว คือเขาบอกว่าจะมีชายปริศนาคนหนึ่งมาโผล่ที่หน้าบ้านของเราอ่ะเป็นผู้ชายน่ากลัวน่ากลัว
อืมไอ้ชิบหาย
ให้อยู่ในห้อง safety shut down the ที วี all กู shut down แล้ว
ไปไปนอนไป
โอ้ฮั
เอาไปเปิดประตูอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่อย่าบอกนะว่าพ่อเราจะเป็นชายปริศนาคนนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยเช็คอีก
เออว่ะ ปิดดิ
เช็คเพื่อ ไปดิไปด้วยกัน
กู
ไอ้เหี้ย
ว่า
ไอ้หัวขวด
ไป
เดี๋ยวหาภูมิไรสัตว์
เขาบอกให้เราไปที่ประตูหน้าแล้วไปเช็คพ่อเราอ่ะ
ไปดิไปด้วยกันหมดไอ้ขวัญนำดิ
มึงจะนำ
กูนำให้
ไอ้ตุนทำเลย
ปั๊บกูกูเบาเสียง
กูบอกเสียงก่อน
กูโอเคกูปิดเสียงแล้ว
กูปิดเสียงด้วย ทุกคนช็อตนี้ขอขออนุญาตปิดเสียงนะครับเฮ้ย ล็อก
Go up
ล็อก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 แม่ง
ไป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 
เราไปห้องนอน
ตายแล้วแม่งขึ้นห้องก่อนแล้วโว้
แล้วให้ไปเช็ค
ไอ้ปิดไฟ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  ปิดไฟหมดปิดไฟปิดไฟ
แล้วมันจะปิดทำเริ่มจะเปิดระเบื่อไปแล้วปึ๊บ
ให้ไว้ดูกล้องวงจรปิดอ่ะนี่
เสียงด้วย
เขาไปดูกล้องเขาไปดูกล้องไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ปริศนาอยู่หน้าบ้านเราแล้ว
เอ้ ย
ปริศนาอยู่หน้าบ้านเราแล้ว
ไปนอนไปนอน
กูขึ้น
โอ้ย
นอนนอนนอนไอ้เหี้ย
สลีสลีสลี
โอ้
เราให้นอนแต่แล้ว
ยี่คง
Checking
มันห้าทุ่มแล้วนี่
ได้เวลาตรวจแล้วใครยังไม่
เหี้ย เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์
เออ นอน
ใครไม่ปิดประตูเปล่า
โอเค Survival the Night
คืนแล้ว
แม่มึงตาย
เที่ยงคืนแล้ว
tutorial เอาวันไหนดี สลีปให้หรือให้คุณ
ไม่
ตรวจอีก
เอ้ย เออแป๊บเออแป๊บ
เอาอะไร เล่นคอม ซี ซี ที วี ดูกล้อง หรือว่าลงไปข้างล่าง
โอ้ยเขาให้ทำหมดนี่แหละเขาให้ทำหมดนี่แหละ
โอเคงั้นคุณเลือกโอเค จะนอนกินข้าวหรือว่าเดินแบบเงียบๆเพื่อความปลอดภัย
นอน เออ
กินอาหารได้เต็ม Sleep to feel energy ไอ้ชิบหายเอ้ย
ใครจะนำ
แต่มันต้องลุกทั้งหมดไงมันหิวมันก็หิวพร้อมกัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกูก่อน
แต่แป๊บนึงกูแดกข้าวกัน
เอ้านั่นหิวจริง เฮ้ยเสียงใครเดินขึ้นมาวะ
พอไหม
พ่อ
เริ่มน่ากลัว
พ่อจะมาตรวจ
เฮ้ยใครอ่ะใครอยู่หน้าประตูอ่ะ
กู
เออ
กูไม่เห็นเลย
อุ้ยเมื่อกี้เราเห็นนะเรื่องผอมๆอ่ะใครไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย กูไม่เห็นเลย ดำๆปะ
ไม่ดำนะ
แล้วใครไม่
หิวปกติ
แล้วเมื่อกี้ใครไม่ปิดประตูแล้วเมื่อกี้ใครไม่ได้ปิดประตูห้อง
ไม่รู้คุณพ่อไง
พ่อออกมาปิด เราต้องลุกว่ะ
ใครเขาห้องเป็นคนสุดท้าย
ไป
บอกมา
ไอ้ขวัญลุก ไอ้ไอลุกเร็วกูนอน
แล้ว อะไร ไม่รู้ไปทำอะไร
ไปเร็วเราเราต้องสงสัยเราต้องใช้ชีวิตรอดแล้วล่ะ
มันต้องเอาชีวิตรอดไอ้เหี้ย
ใช้ชีวิตรอดไป เพื่อนลุกเร็ว ถ้าคุณพ่อมาให้รีบนอนนะ
กูนอนแล้วสัตว์กูไม่ไปละ
กูกูด้วยกูด้วย โอ้กู sleep กู sleep กู
ไอ้เหี้ยนอน
sleep กู sleep
ขวัญนอนเร็ว
ขวัญนอนเร็วขวัญ
ไอ้เหี้ยมันคูดาวไอ้สัตว์
โอ้ยไม่นอน
อุ้ย
โอ้ยลุกไม่นอน
ไอ้เหี้ยนอนแม่งเสือกมีคูดาวอีก
เฮ้ยกูอยากรู้ว่าใครใครลุกมันจะเป็นไงวะ
โอ้โหดู
ตายหาดิ
โอเค เฮ้ย
ไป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 
ใครอาสา ใครอาสาไปปิดประตูห้องบ้าง
ไปไปไป
ขวัญนะ
เราต้องไปกินข้าวไอ้เหี้ย
โอเค พ่อครับ
สี่สิบหก มาดิ
ไป
มาให้หมดเลย ไอ้เชี่ยพ่อนอน
ไปแล้ว
เอ้าลาก่อนตายฮะ พ่อไอ้เหี้ยพ่อ
เงียบ
โอ้ยโอ้ย
กูตาย
พ่อแม่งมาใกล้กูมากอะ
จบคลิปไอ้เหี้ย
ไป
โอเค
จบคลิปเถอะ
เอาแล้วนะครับโอ้คุณพ่อข้ามหมดเลยโอเคนะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเกมเป็นระบบแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ